ด่าเลยว่ามีสิทธิ์ไปเกี่ยวแขนเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมไม่ด่าผมแค่อยากถามอัปเดตเกี่ยวกับพี่นิกกี้ ไม่เราเห็นในฐานะนักแสดงด้วยกันเราสัมผัสถึงเคมีได้
เออรู้สึกว่าเคมีมันจริงใช่ป่ะนนท์
ใช่ใช่
เออแล้วเรื่องมันเป็นยังไงก้อย
แสบนะ แล้วถ้าเคยเจ้าชู้แล้วเลิกเจ้าชู้อะเรา
เออได้ไหม
คนเราเนี่ยก็ต้องให้โอกาสคน
เอออ๋อก้อยมึงดูหายใจไม่ค่อยทั่วท้องนะ
เป็นมึงลองไปเป็นกูสิ เฮียร้อนไปหมด
พี่ให้เป็นสัญญาแล้วพี่ไม่พูดชื่อนิกกี้
ตัวเหลวเหรอ ตัวเหลวไม่ค่อยมีแต่ว่าคากากอะไรอย่างเงี้ย หนูชอบเวลาเขาพูดภาษาใต้มาก พอเวลาเขาพูดใต้อะเขาจะดูมีเสน่ห์ขึ้นอีกหลายเท่าเลยไม่รู้ทำไม เฮ้ยพื้นบ้านวัฒนธรรม พูดใต้หรือว่าแบบเขาร้องเพลงอย่างเงี้ย แล้วร้องเพลงเป็นใต้อะหนูก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย วัฒนธรรมชอบ หนูเคยเจอคุณแม่เขา บางทีแม่พูดใต้เขาพูดอย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่าแบบดูมีเสน่ห์ดี ดู unique ช่วงหนูเขียนบทอะไรเงี้ย เคยปรึกษาเขา หนูจะพูดเป็นกลาง แต่ถ้าทำให้มันเป็นใต้เนี่ยพูดยังไง ให้เป็นทองแดงพูดยังไง เขาก็จะพูดรื่นๆหนูก็จะต้องเขียนเข้าไปในบทให้มันเป็นใต้อะไรเงี้ย พี่บ้า
สัญญาไหมว่าถ้าเกิดต่อจากนี้ไปไปออกรายการไหนก็ตามในวงการบันเทิง
เออ
ถ้าพูดถึงว่ารักใครในทีวี เราต้องพูดชื่อ
พี่นิกกี้
อ่าพี่จะพูดชื่อน้องไมค์
สัญญา
โอเคสัญญา
อ้าวแล้ว top สามไม่มีคนชื่อ คนชื่อ
อย่ารู้เยอะมารู้เยอะมึง
พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้
ยังไงคะ
ครับ
คนอื่นตอบคุณ เพราะเขารู้ข้อมูลของคุณ
ครับ
ทำไมคุณไม่ตอบตัวเองล่ะคะ
ไม่ผมผมไม่คิดว่าเป็นผมไง ผมคิดว่าอาจจะเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย
เออชื่ออะไร
อาจารย์ลิงก็รู้จักแต่อาจารย์ลิงไม่รู้หรอกว่าใคร
เฮ้ย
ผมไม่ได้บอกอาจารย์ลิงไง
ไม่แล้วเขาชอบเราหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาชอบผมไหมครับ
โทรคุยกันทุกวันไหม
ก็คุยบ้างครับ
คุยบ้างคือทุกวัน
ก็คุยเรื่อยๆครับ
ไปทานข้าวด้วยกันบ่อยไหม
มีบ้างครับ ไม่แต่ว่ายังยังไม่ได้เป็นแฟนนะ
อ่ะ
บ้าเป็นแฟนแล้ว
ยังไม่เป็นแฟน
อย่ามาขี้โม้
ไม่เป็นแฟน
ไลฟ์